ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ขอเจริญพร เจ้าภาพถวายภัตตาหาร ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือกัลยาณมิตรสิริพร กัลยาณมิตรณัฐวรรณดวงสุภาพร้อมครอบครัว ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับพรพระตามอริยประเพณีสืบต่อไปก็ขอให้ทุกท่านได้ สำรวมกายวาจาใจของเรา สักครู่หนึ่งเพื่อที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้ใจของเราหยุดนิ่ง ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็ปลื้มปิติใน การกระทำในการสั่งสมบุญของทุกท่านในวันนี้ ลำดับต่อไปก็ขอให้ทุกท่านได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็รับพรพระ สืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง